จัดประชุมกรรมการกรรมการคณะนะคะสารบัญนี้มีหน้าที่จัดทำเอกสารในการประชุมกรรมการคณะ ทีนี้ในการประชุมการกรรมการคณะเนี่ยจะมีสองรูปแบบคือ รูปแบบที่หนึ่งคือการจัดประชุมเดือนละหนึ่งครั้งทุกวันพุธที่สองของเดือนนะคะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเราจะใช้เวียนกรรมคือ ก็ขอความเห็นชอบจากกรรมการคณะในเรื่องที่กฎระเบียบระเบียบเขากำหนดไว้นะคะอันนี้เราจะทำเวียนทุกวันพุธนะคะ เวียนทุกวันพุธส่วนว่าเอ่อ เมื่อไหร่ที่จะส่งเอกสารมาให้สารบัญเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยนะดูตามตารางอันนี้ที่เราเคยแจกไปให้ทุกต้นปี นะคะส่งเอกสารมาตามที่ที่เราเคยไว้ให้แล้วก็เวลา วันเวลาประชุมนี่เราบอกไว้หมดแล้วขอให้ให้ให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ในการประชุมกรรมการคณะเนี่ยนะคะมันก็มีอีกมีเรื่องประชาสัมพันธ์อีกเหมือนกัน คือ อาจารย์นิสาชนเนี่ยซึ่งเป็นเลขากรรมการบริหารคณะเนี่ยซึ่งอาจารย์ก็เป็นคนมีหน้าที่กลั่นกรองเอกสารในการเสนอกรรมการบริหารเนี่ยอาจารย์ก็เห็นเอกสารต่างๆเยอะ อาจารย์ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะอบรมพวกเราให้ ให้สรุปเรื่องย่อเรื่องกันให้เป็น อาจารย์นิสาชนก็เลยให้การเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยจัดอบรมให้ทางการเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ไปเชิญวิทยากร มาสอนจะมาสอนให้เรา การอบรมที่จะจัดขึ้นวันที่ยี่สิบสามวิทยากรนี้จะมาจากศูนย์สิรินธรนะคะมาจัดอบรมในการสรุปความย่อความ ในการนำเสนอเรื่องต่างๆซึ่งมันอาจจะใช้ทั้งในงานในหน้าที่ที่เราจะสรุปเรื่องให้หัวหน้าภาคหรือรองคณบดีหรือ หรือกรรมการคณะในนำเรื่องคือใช้ได้ทุกเรื่องอะนะนะคะ การอบรมนี้จะอบรมกันทั้งวัน เดี๋ยวการเจ้าหน้าที่เขาจะมีจดหมายประชาสัมพันธ์ไปให้ นะคะ มีไปแล้วแล้วก็ในการอบรมครั้งนี้เราจะมี มี pre มีโพส ก่อนที่จะอบรมในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราจะทำเวิร์กช็อปกันก่อนในการว่าเดิมเนี่ยเรามีพื้นฐานความรู้อะไรกันในการย่อความนำเสนอความเอ่อย่อความ หรือ จับประเด็นต่างๆสมมติว่าเราเป็นเลขาในการประชุมกรรมการชุดต่างๆเนี่ยเราจะจับประเด็นที่กรรมการเขาพูดได้อย่างไร เนี่ยวิทยากรก็จะมาสอนเรานะคะ สอนให้เราจับประเด็นให้ได้แล้วเขียนนำเสนอให้เป็น ให้การนำเสนอมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนคน กรรมการเขาจะได้ไม่งงเวลาเขาจะพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาจะมีวิทยากรมาสอนให้ แล้วก็ก่อนก่อนวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เราจะทำเวิร์กช็อป เวิร์กช็อป pre ก่อน ก็คือว่าเดิมเรามีความรู้แค่ไหน โดยที่จะมีอาจารย์นิสาชนเนี่ยจะเป็นวิทยากรมามาทำเวิร์กช็อปกับพวกเรา ทำเสร็จแล้ววันที่ ยี่สิบสาม ก็อบรม หลังจากอบรมเสร็จแล้วเราก็จะมีทำโพสต์อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า สิงหา ว่าเราอบรมแล้วเนี่ย เอ่อ เรา ก็มานั่งทำเวิร์กช็อปกันว่า เออ เราเข้าใจเนื้อ เราเข้าใจประเด็นที่เราเรียนมาได้แค่ไหน นะคะ ใครสนใจหรือใครมีหน้าที่ต่างๆ ก็สมัครได้ที่การเจ้าหน้าที่อีกเช่นกันค่ะ จบแล้วมั้งปุ้ย จบแล้ว จบจบ ใครมี ใครมีคำถาม
นิดนึงนะพี่สมพร ก่อนที่เราจะฟังบรรยายวันที่ ยี่สิบสาม ในบังเอิญท่านอาจารย์ปราณีเนี่ยท่านจะขอกรณีตัวอย่างนะคะ เอ่อที่เข้ากรรมการคณะทั้งหลายตอนนี้เนี่ยได้มองว่าเรื่องเข้ากรรมการคณะเนี่ยมันคงต้องสกรีนนิดหนึ่งก็เลยไม่ได้จะขอโดยตรงจากผู้เข้าอบรมปกติแล้วเนี่ยท่านอาจารย์ปราณีเนี่ยท่านจะให้เอากรณีตัวอย่างของผู้เข้าอบรมทุกท่านเพื่อท่านไปทำทำกันบ้านแต่รอบนี้เนี่ยเข้าใจว่าหรือว่าเพื่อให้ความถูกต้องเนี่ยน่าจะขอโดยตรงกับพี่สมพรยังไงพี่สมพรคงเรียนปรึกษาอาจารย์หนึ่งนิดนึงว่าจะคัดสรรเรื่องอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่ากรรมการคณะบางเรื่องมันก็คงเปิดเผยไม่ได้นะคะก็คงฝากไว้ให้เป็นเคสตัวอย่างสัก เอ่อห้าหกเรื่องอะนะคะก็น่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หน้ากลางสัปดาห์คงต้องส่งให้อาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตรียมให้ทีนี้ ขอความร่วมมือจาก <laughs> สงวนยิ้ม <laughs> ค่ะ อย่างเช่นวิชาการเนี่ยเขาจะมีเคสเยอะนะคะ ถ้ามีเคสเด็ดๆอะไรที่มันนั้นก็ช่วยช่วยนำเสนอมาได้นะคะ อย่างที่ <laughs> นะคะ วิชาการคือเรื่องของเขาเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แล้วบางทีเวลาจะเขียนนำเสนอให้กรรมการพิจารณาเนี่ย บางทีมันก็ยากที่จะถ่ายทอด เพราะเรื่องของเขาซับซ้อนมาก มันมีกฎระเบียบมาเกี่ยวข้องเยอะ อะไรเกิดก่อนเกิดหลัง มันจะต้องเรียงสเต็ปให้ให้เพื่อให้กรรมการเขาพิจารณา ได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ในการทำเอกสารเข้ากรรมการคณะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ที่ฝ่ายนะคะ จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นมาจากธุรการภาคด้วย ในการนำเสนอมันมันก็เริ่มต้นส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นมาจากภาควิชาก่อน ก็อยากจะขอความร่วมมือจากภาคเวลานำเสนอเรื่องมาให้ ธุรการของแต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายเขาเนี่ยนะคะ ก็ช่วยนำเสนอให้ชัดเจนอีกเช่นกันค่ะ เคสเด็ดๆน่ะช่วยช่วยส่งมาช่วยจะได้ให้อาจารย์ปราณีเขาช่วยดูให้
นิดนึงพี่สมพรเวิร์กช็อปหลังจากที่ฟังบรรยายแล้วนะคะ เออรอบนี้เนี่ยกลุ่มผู้เข้าอบรมเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าคนแต่นี้เรียกมองว่าเวิร์กช็อปไม่ทราบว่าจัดยังไงหรือว่าทั้งสองครั้งเนี่ยสามสิบห้าคนต้องแห่แหนกันเข้าไปหมด แต่ในความรู้สึกของเล็กๆว่าพี่น่าจะเจาะเป็นงานๆไปไหมคะ อย่างของเล็กเนี่ยเล็กคงไม่อยากไปฟังของพี่สงวนพี่สงวนก็คงไม่อยากมาฟัง ค่ะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะมองว่ากลุ่มสามสิบห้าคนเนี่ยพอเวิร์กช็อปแล้วจำเป็นไหมว่าต้องสามสิบห้าคนนี้หรือใครสนใจเข้ามาร่วมได้
ในการทำเวิร์กช็อปอย่างที่ตอนที่ได้คุยกับอาจารย์หนึ่งไว้เนี่ยในในเบื้องเบื้องในครั้งแรกเลยนะนะคะ ก็คงจะต้องขอเป็นผู้ที่มีหน้าที่ทำเอกสารเข้า เสนอกรรมการบริหารคณะก่อน จะเป็นภาควิชาหรือธุรการของฝ่ายต่างๆก็ตามนะคะที่มีหน้าที่ รับผิดชอบในการนำเสนอเอกสารให้กรรมการบริหารพิจารณาเนี่ยอยากเชิญเข้ามาทำเวิร์กช็อปด้วยกันก่อนก่อนเลย เพราะว่าเราจะทำของจริงๆกันเลย แล้วอาจารย์หนึ่งจะเป็นวิทยากรอธิบายว่าเราจะควรนำเสนอในประเด็นอย่างไรอย่างไร เพราะบางท่านเนี่ยโอ้ยอธิบายเยอะเลย สุดท้ายไม่ สุดท้ายไม่ไม่ได้บอกว่าตกลงจะขออะไรจากกรรมการคณะ เหมือนเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังหมดเลยแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วจะขออะไร จะขออนุมัติในประเด็นใดจากกรรมการคณะเนี่ยเราอยากให้เจ้าของเรื่องเนี่ยชี้พอยต์ลงมาให้ชัดเจนเราก็จะมาทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ในครั้งแรกเนี่ยขอขอเป็นผู้ที่มีหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการนำเสนอเอกสารให้กรรมการประจำคณะก่อน หรือถ้ามันยังมีที่นั่งว่างแล้วมีใครสนใจเนี่ยก็เชิญได้นะคะ ฝึกกันได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวขอสรุปสรุปความนิดนึงนะคะให้ หน่วยสารบรรณเนี่ยจริงๆแล้วทำงานเกี่ยวข้องกับทุกหน่วยงานในคณะนะคะก็มีการเก็บใช่ไหมคะข้อมูลเอกสารเข้าและออกจากคณะทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูออกสู่ภายนอกนะคะแล้วก็จากภายนอกเข้ามาสู่เราเนี่ยเราก็จะมีเอกสารทั้งหมดที่จะ document ไว้ในระบบของหน่วยสารบรรณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานอื่นๆของเราเนี่ยต้องการที่จะทราบข้อมูลหรือว่าอยากจะมาค้นหาเอกสารที่เรามีการรับเข้าและส่งออกเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นี่ก็จะเป็นประโยชน์ในการสืบค้นเอกสารนะคะนอกจากนั้นหน่วยสารบรรณยังทำที่เก็บรวบรวมคำสั่ง ทั้งหมดใช่ไหมคะที่มีอยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งแต่งตั้งคำสั่งเดินทางคำสั่งปฏิบัติงานเป็นคณะกรรมการต่างๆนะคะก็จะเป็นข้อมูล ตรงตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็ มีการบริการด้านการรับส่งเอกสารนะคะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะนอกจากงานทางด้านเอกสารแล้วก็จะมีงานทางด้านการประชุมกรรมการบริหารคณะเพราะฉะนั้นก็เป็นสองด้านที่อาจจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นงานสองงานที่อยู่ในหน่วยเดียวกันนะก็เป็นงานการประชุมซึ่งก็เป็นอีกภาระหนักหนึ่งที่ที่เราต้องดำเนินการกันทุกเดือนนะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทุกหน่วยงานเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเเวลาที่ที่เราจัดอบรมอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางหน่วยสารบัญเองเห็นประเด็นปัญหาว่า เอกสารที่เข้ามาทั้งหมดสำหรับกรรมการคณะเนี่ยปรากฏว่าหัวหน้าหน่วยนี้กับท่านเลขาคืออาจารย์นิสาชนเนี่ยจะต้องอ่านเยอะมากแทบแทบจะต้องอ่านให้รู้ทุกเรื่องโดยจริงๆแล้วก็เป็นการเสียเวลามากเราก็เลยเห็นปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่เทรนคนของเราให้ให้ทราบวิธีการจัด